มีอางุ่นมีส้มใช่ปะวะ ใช่ปะวะ จีนปะวะ แต่ไม่มีกุ้ง ว่ามอนแล้ววะมอนนะ อะไรวะ อยากเล่นน่ะ
เดี๋ยวได้เล่นอีกเดี๋ยวได้เล่น
ผลไม้สดๆจากญี่ปุ่นนะคะช่วยซื้อหน่อยนะคะถ้าไม่ซื้อจะเน่านะคะแต่ถ้าซื้อไปก็เน่าอยู่ดีนะคะมีทุกอย่างเลยนะคะว่าเอามาขายทุกอย่างเลยมีองุ่นมีส้มมีต้นหอมแต่ไม่มีระเบิดส้มสดๆจากญี่ปุ่นเลยค่ะทางนี้เลยค่ะบนยูดค่ะ คุณพี่คะช่วยซื้อผลไม้หน่อยนะคะ
อย่าบอกนะแม่ค้าว่าแต่งตัวแบบนี้จะเป็นคนญี่ปุ่น
ใช่ค่ะของญี่ปุ่นแล้ววันนี้ก็มีคำถามมาถามคนไทยด้วยนะคะ
เอาว่ามาจากแม่ค้า
โดเรมอนเรียนจบอะไร
เท่าที่คนไทยรู้โดเรมอนไม่ได้เรียนนะคะ
โดเรมอนเรียนจบค่ะเรียนหนังสือด้วยนะคะตอบได้ไหมคะ
งั้นขอตอบว่าไม่ได้เรียนค่ะ
ผิดค่ะโดเรมอนเรียนแล้วก็เรียนจบม.1 ด้วยค่ะ
ยังไงนะยังไงนะคะ
ไม่เคยฟังเหรอคะ อังอังอังโดเลมาตะฟูจิโดเลม.1 ตลกไหมคะ
โอเคถ้างั้นคนไทยขอถามคนญี่ปุ่นบ้างนะคะ
ห่างบ้างมานานแต่ก็พอได้อยู่กะ
ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นจริงต้องรู้จักเมนูอาหารของคนญี่ปุ่น
ได้สิกะ
คำถามคือคาราโนโมะคืออะไรคะ
กาลาโนโมอะไรนะคะยากจังเฉลยเลยกะ
คาราโนโมะคือ
คาราโนโมะ
คือ
คาราโนโมะคาราโนโมะ
คือ ข้าวหลามหนองมน
แต่สินค้าทะเลตากแห้งก็อร่อยนะจ๊ะ งั้นของญี่ปุ่นขอไทยมั่งได้ไหมคะของไทยรู้จักไหมคะคาโตมัสไซกวย
นี่ภาษาญี่ปุ่นจริงๆใช่ไหมคะคาโตมัสไซกวย เฉลยเลยค่ะ
ข้าวต้มมัดไส้กล้วย
แต่ถ้ากินกับกาแฟก็อร่อยนะจุกๆเลยข้าวต้มมัด
ถ้าอย่างนั้นคนไทยขอถามอีกหนึ่งคำถามนะคะ
ได้เลยค่ะมาเหลื่อยๆได้เลยค่ะ
ข้าวหมอโอแดกคืออะไร
ข้าวหมอโอแดก
อันนี้ยากเลยค่ะเฉลยเถอะเฉลยเลยนะข้าวหมอโอแดกคือ
ข้าวหมดอดแดกว้ายว้าย
ไม่ใช่เนี่ย
ใช่ผลไม้
ถ้าอย่างนั้นเป็นคนญี่ปุ่นจริงต้องรู้เรื่องภาษา
ได้อยู่แล้วกะ
อย่างคำเนี้ย คิมือเนียวโตโซโกไซมัสโอเลกาสเดโกแปลว่าอะไร
เอาสิคนญี่ปุ่นไม่ใช่หรอเราอะแกตอบเขาไปญี่ปุ่นจริงๆปะเนี่ย
นก น้อยทำรังแต่พอตัวเฮ้ย ถูกว่ะ
เฮ้ย ถูกเฉยอ่ะเฮ้ยนี่ของจริงนี่หว่าอ่ะอีกหนึ่งคำถามพี่
ได้ งั้นเอาอีกคำหนึ่งอันโนชีวะตะชิงชิงชิงอัตชีอันโนชีวะตะชิงแปลว่าอะไร มึงแปลเลย
เราอะเป็นคนญี่ปุ่น
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ถูกว่ะ
โอ้ยเป็นไงล่ะของจริงกูว่าแล้วกูมองใครไม่เคยผิด
ขอถามแบบจริงๆเลยนะคะ ที่มาเนี่ยจะมาดูวิตามินซีค่ะอยากได้วิตามินซีผลไม้อะไรมีวิตามินซีมากที่สุดคะ
ผลไม้มีวิตามินซีทุกตัวเลยค่ะแต่ถ้าจะเอาวิตามินซีเน้นๆต้องส้มเลยค่ะส้มตัวนี้เป็นวิตามินซีผลไม้มาจากญี่ปุ่นเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอชิมหน่อยนะคะ
เชิญหยิบเลยค่ะ
เอามา10 โลค่ะ
10 กิโลเลยเหรอคะ ได้ค่ะ ให้ ส้ม10 โลมาแล้วค่ะ
ทำอะไรอะกะ เขาบอกว่าวิตามินซีที่ดีเนี่ยจะช่วยบำรุงผิวหน้าค่ะ
อยากได้วิตามินซีที่ดีไม่ต้องทำขนาดนี้หรอกค่ะเดี๋ยวมานะคะ
อยากได้วิตามินซีแบบเข้มข้นไม่เห็นต้องทำขนาดนั้นเลยค่ะนี่ค่ะ The Wit Premium วิตามินซีเซรั่มที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดสารสกัดเข้านำเข้าจากญี่ปุ่นแบบตัวใหม่แบบฉ่ำแบบสับแบบปังผลิตจากส้มยูสุเข้มข้นกว่าวิตามินซีแบบเดิมๆถึง10 เท่าค่ะไอตัวส้มยูสุเนี่ยช่วยให้ผิวหน้าเนี่ยขาวใสค่ะไม่ขรุขระจากผิวหน้าที่ไม่เรียบเนียนหอมผ่อนคลายน่าใช้เนื้อเซรั่มเข้มข้นแบบไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะซึมเข้าผิวหน้าง่ายผิวขาวกระจ่างใสจากส้มยูสุได้แล้วยังเป็น 2 in 1 ค่ะ2 ใน 1 เดียวค่ะมีทั้งวิตามินซีและ hyaluronic acid ช่วยให้ผิวหน้าเนี่ยกระชับเติมน้ำให้ผิวหน้าทำให้หน้าเด็กลงลดสิวลดฝ้าลดกระใครที่มีผิวหน้าที่แพ้ใช้ได้ง่ายมากค่ะสารสกัดจากธรรมชาติแบบเน้นๆค่ะเพราะว่ามีใบบัวบกอีกด้วยค่ะใบบัวบกเนี่ยจะช่วยให้ลดเลือนจุดด่างดำรอยแดงรอยสิวรอยแผลเป็นบนใบหน้ายังมีสารสกัดจากเชอร์รี่อีก5ชนิดช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสลดปัญหาทุกอย่างมากวนหน้าค่ะ 2 in 1 แบบนี้เติมน้ำให้ผิวให้ผิวขาวลดเลือนริ้วรอยลดรอยแดงรอยด่างรอยดำเพื่อนจ๋า 490 บาท 30 ml ไม่เท่านั้นจ้ะแพงไปไม่ พิมพ์ก็ว่าไม่แพงนะแต่ ถ้าเจอพิมรี่พายแล้ว490 บาท1แถม1ค่ะซื้อ1แถม1ฟังไม่ผิดค่ะ The Wick Premium วิตามินซี490 บาทซื้อ1แถม1หาซื้อได้ที่นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ เอา ว่าแต่พี่ แม่ค้าไปไหนอ่ะ เดี๋ยวมามั้ง เรียกแม่ค้าให้หน่อย
ถ้าแม่ค้ามานี่ยาวเลยนะ นี่ก็3ตัวแล้ว พอเหอะนะ
มึงใครเนี่ย
ซื้อผลไม้